สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง นะครับ สำหรับฮั่งเส็งเมื่อวานบ่าย ไม่มา แปดไปเที่ยวนะครับผมขออภัยครับแปดไปเที่ยว ก็ที่ผมสังเกตดูครับฮั่งเส็งสามวันที่ผ่านมาคือเจาะทุกเช้านะครับ วันจันทร์แตกสามตัวตรง วันอังคารเด้งโบราณตรงๆแตกสามตัวเมื่อวานเจาะ ขอให้สถิติเช้าเดินต่อครับ แต่ส่วนมากทุกวันที่สี่ของแต่ละหุ้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังไงลองรับชมรับฟังผมครับ ถ้าถูกใจตามแล้วกันครับ และถ้ามีโฆษณาครับดูให้ผมด้วยครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันนะครับฮั่งเส็งเช้าเปิดที่บวกครับ เจ็ดสี่ห้าเก้าหก ครับ เด่นสุดที่ผมจำได้คือศูนย์นะครับ วิ่งบนรุ่นล่างศูนย์นะครับ ศูนย์ที่ผมจับได้ส่วนมากจะไปหลักสิบนะครับ ผมก็จะได้ สองสาม คู่ดังนี้นะครับ ศูนย์ห้าห้าหก ครับ ศูนย์ห้าห้าหก ศูนย์หกห้าเจ็ด ครับ ศูนย์เก้า ของ ศูนย์หกห้าเจ็ด ผมมีแล้ว ผมไม่เอา เพราะว่า ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า มันจะคู่กับศูนย์ ขอประทานโทษครับ ศูนย์เก้า กับ ศูนย์หก ศูนย์เก้าหกศูนย์ อ่า แล้วผมขอดูอีกคู่นึงแล้วกัน พอดีจะได้ไม่ซ้ำครับ ขออภัย ขออภัย เจ็ดหลักสิบ ศูนย์สี่ สี่ห้า สี่ห้าศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เบิ้ล อ๋อ ใช่ เปิดเบิ้ล ศูนย์ศูนย์เลยงั้นน่ะ ไม่ใช่เปิดเบิ้ล เปิดหกเก้าเก้าหกอ่ะ หัวเบิ้ล <laughs> ห้าหนึ่ง เนาะ ก็ถูกใจตามแล้วกันครับ ร้อย ส่วนมากบวก บวก บวกจะคงที่ หกครับ จัดหกเข้าไปครับ สามตัวครับผม หกศูนย์ห้า หกหกห้า หกห้าห้า หกหกศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ หกศูนย์เก้า หกห้าหนึ่งครับ ฮั่งเส็งเช้าได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม